สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญแชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง คาถาเรียกทรัพย์ สวดแล้วเรียกเงินเข้ากระเป๋า ไหลมาเทมา ไม่ขาดสายค่ะ คุณผู้ฟังคะ ในปัจจุบัน ยุคข้าวยากหมากแพง เรียกได้ว่าเดือดร้อนกันไปทุกหย่อมหญ้า ตั้งแต่การท่องเที่ยวไปจนถึงการค้าขาย บางคนที่คิดว่างานประจำที่มีความมั่นคงอยู่แล้ว ก็ยังโดนออกจากงาน ไปไหนต่อไม่ถูก ต้องดิ้นรนหาลู่ทางกันต่อไป สาเหตุหนึ่งอาจเป็นเพราะเราทุกคนเคยมีหนี้กรรมมาตั้งแต่อดีต ทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนาก็ตาม ชาตินี้เกือบทุกคนจึงมีเรื่องต้องเสียเงินทองและทรัพย์สินไปโดยไม่ได้กลับคืนมา อย่างเช่น ช่วงนี้ก็ยังมีคนมาขอยืมเงินไปอีก แล้วยังไม่ได้คืน โดนลักทรัพย์ เกิดอุบัติเหตุในทรัพย์สิน ทำให้เสียหายได้ บางคนเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายของ ได้ไปกู้หนี้ยืมสิน แล้วยังขายของไม่ได้เงิน อีกอย่าง ทำไมทั้งถือศีล ทั้งทำทานแล้ว ก็ยังโดนโกงและเป็นหนี้สินอยู่ ทั้งนี้เป็นเพราะเจ้ากรรมนายเวรได้มาทวงคืนตามเวลาและจังหวะที่เหมาะสมนั่นเองค่ะ ดังนั้นวันนี้บอกบุญแชนแนลจะขอแนะนำการสวดคาถาเรียกทรัพย์ที่นำมาฝาก คือการปลดหนี้กรรมและอโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรเสียตั้งแต่บัดนี้ เพื่อเกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวค่ะ คาถาบริกรรมเพื่อปลดหนี้ต่อเจ้ากรรมนายเวรตั้งแต่อดีตชาติ ให้ท่องนะโมสามจบก่อนนะคะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. จากนั้นให้กล่าวตามนี้ ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้า ตรงนี้ให้บอกชื่อและนามสกุลของตัวเองนะคะ ได้ติดหนี้ท่านเท่าใด เวลาใด ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนา ข้าพเจ้าขอปวารณาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะขอทยอยใช้หนี้คืนให้ทุกบาททุกสตางค์จนกว่าจะหมด และขออโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า เพื่อความสุข ความเจริญของข้าพเจ้า และครอบครัวด้วยเถิด ให้นั่งบริกรรมคาถาโดยถือเหรียญ 1 บาทไว้ในมือ จากนั้นเมื่อสวดคาถาปลดหนี้จบแล้ว ให้นำเหรียญหย่อนใส่กระปุกออมสินหรือถ้วยไว้ทุกวันทุกวันจนครบ 4 เดือน แล้วนำเหรียญทั้งหมดไปทำบุญ ห้ามนำไปซื้อของกลับมาใช้ และคาถาปลดหนี้นี้ควรสวดตอนเช้าก่อนที่จะใช้เงินต่างๆ ในทุกๆวันนะคะ เมื่อสวดคาถาปลดหนี้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปให้สวดคาถาเรียกทรัพย์ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ หลังจากที่ประสบเหตุมีการสูญเสียทรัพย์ไปเป็นจำนวนมาก หรือผู้ที่ไม่ได้ประสบเหตุเกี่ยวกับเงินทอง แต่ก็อยากให้มีเงินทองเข้ามาอยู่กับตัว ก็สามารถสวดได้เช่นกันค่ะ เริ่มจากคาถาเรียกทรัพย์ คาถาเรียกทรัพย์ เป็นบทสวดเรียกทรัพย์สำหรับคนที่ไม่เคยถูกหวย ไม่มีโชคลาภ ถือซะว่าเป็นการปูพื้นฐานดวง ปรับดวง ให้มีโชคลาภ ด้านการเสี่ยงดวง เริ่มจากคาถามหาลาภ ปรับพื้นฐานดวงให้มีโชคลาภค่ะ ซึ่งว่าได้ดังนี้ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลิติ ชาลิตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลิติค่ะ ต่อไปเป็นคาถาเรียกทรัพย์ปลดหนี้ หรือหลายคนอาจเคยได้ยินชื่อว่า คาถาพระสีวลีฉันข้าว เป็นคาถาเรียกทรัพย์ปลดหนี้สำหรับคนที่ยังต้องกู้หนี้ยืมสิน ระหว่างประกอบกิจการอยู่ แม้จะสวดปลดหนี้ไปเบื้องต้นแล้ว แต่อยากให้สวดคาถาเรียกทรัพย์ปลดหนี้นี้ให้เป็นประจำจนกว่าจะปลดหนี้หมด จะได้เป็นการเตือนสติตัวเองด้วยค่ะ โดยให้ตั้งนะโมสามจบก่อนนะคะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. แล้วว่าคาถาดังนี้ Namo buddhāya siddhatthaṃ na jāriti pasiddhilābhā pasantacittā saddhā piyaṃ mama sabbe janā bahūjanā sabbe disā samāgatā kālabhojana vikālabhojanā āgañchāya āgañchāhi piyaṃ mama Sīvalī ca mahāthero sabbalābho nirantaraṃ tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi ค่ะ ให้สวดคาถาเรียกทรัพย์ปลดหนี้นี้เป็นจำนวน 3 จบ 5 จบ 7 จบ หรือ 9 จบค่ะ ถ้าสวดถึง 108 จบ จะพลิกดวงชะตาจากคนที่ยากจน กลายเป็นคนที่ร่ำรวย มั่งคั่ง ด้วยลาภยศ และโภคทรัพย์ ทำให้มีกินมีใช้ สวดคาถาเรียกทรัพย์ปลดหนี้นี้ จนกว่าจะหมดหนี้นะคะ ต่อไปเป็นคาถาเรียกเงินเข้ากระเป๋าค่ะ ให้ท่องนะโมสามจบก่อนนะคะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. และว่าดังนี้ Om mahālābho chokhavantaṃ ehi จงมา dhanapātaṃ mākamāyaṃ agghato pāratiyo vanditvā namāmihaṃ ค่ะ ต่อด้วยคาถามหาเศรษฐีว่าได้ดังนี้ Cattāro satipaṭṭhānā cattāro iddhipādā sammā ājīvo ค่ะ ให้สวดสามจบนะคะ แล้วกล่าวดังนี้ Maṇicindā piyaṃ paccadānaṃ yasaṃ dāsā dāsī gomaṃ pasanti sanehaṃ mātāputtaṃ va orasaṃ sabbe janā bahūjanā sabbe purisā bahūparisā sabbe ittatthī bahūittatthī sāraṃ cenaṃ bhavantu me. ตรงนี้ก็ให้สวดสามจบนะคะ และว่าต่อด้วย Vedāsāku kusādāve ทายะสาตะ ตะสายะถา สาสาธิกุ กุทิสาสา กุตะกูภู ภูกุตะกุ ตรงนี้ก็ให้สวดสามจบค่ะ เชื่อว่าถ้าสวดบูชาคาถามหาเศรษฐีเป็นประจำทุกวัน จะทำให้มีความร่ำรวยและเจริญรุ่งเรืองค่ะ ต่อไปเป็นคาถาเสริมทรัพย์ ให้ว่านะโมสามจบก่อนนะคะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. และว่าตามนี้ Buddha ma a u, namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā vira itthiyo buddhassa mānīmāma buddhassa svāhom ค่ะ ให้สวดคาถาเสริมทรัพย์ก่อนนอนสามจบ ตื่นนอนสามจบ ใส่บาตรจบขันข้าวอีกหนึ่งจบ ระหว่างสวดคาถาเสริมทรัพย์ ให้ระลึกถึงพระรัตนตรัย ว่างเมื่อไหร่ก็สวด บอกเลยว่าจะบังเกิดโชคลาภมากมาย จะมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตค่ะ คุณผู้ฟังคะ จะเห็นว่าคาถาเรียกทรัพย์ที่แอดมินได้นำมาฝากทั้งหมดนี้ สามารถสวดได้ไม่ยากเลย ท่องได้ตลอดทุกที่ ทุกเวลา ทุกโอกาสเลยนะคะ แต่สวดคาถาเรียกทรัพย์แล้ว ก็อย่าลืมขยันทำมาหากินด้วย หาเวลาเข้าวัดทำบุญ ถือศีลปฏิบัติธรรม อุทิศบุญ อุทิศกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวร ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านโชคดีกันทั่วหน้านะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ นี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ช่องบอกบุญแชนแนลได้นำมามอบให้กับทุกท่านในวันนี้ แอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ หากคุณผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับต้นไม้มงคล ความเชื่อ และสุขภาพ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพ มีความสุขทุกๆ ท่าน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ